สวัสดีครับณสวนมะม่วงในบ้านพักคนงานหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ที่บรรยากาศที่แสนจะรู้สึกหนาวเย็นเล็กน้อย ได้มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่นั่งอยู่หน้าเตาไฟที่ก่อขึ้นเอง ที่กำลังนั่งทำอาหารอยู่ในขณะนั้น ในตอนนั้นเองมันก็ได้มีเงาตะคุ่มตะคุ่มของชายหนุ่มที่ได้กำลังเดินมาหาคู่สามีภรรยาคู่นั้น ต่อมาจู่ๆพอสักพัก ก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่งที่ตะโกนทักสามีภรรยาคู่นั้นที่มาจากชายร่างดำๆตะคุ่มตะคุ่มร่างนั้นว่า
สวัสดีเว้ยไอ้ชัยนี่แกกำลังทำอะไรกินเย็นอยู่วะ
อ้าวเฮ้ยไอ้พลมาเว้ยข้ากำลังทำกับข้าวอยู่เลย เดี๋ยวกิน ข้าวเย็นด้วยกันเสียงนายชัยตอบเพื่อนของเขาผู้ที่กำลังมาเยือนออกไป นายพลเนี่ยนะครับนายพลเป็นชายหนุ่มฉกรรจ์ที่ทำงานก่อสร้างตึกที่อยู่หน้าปากซอยนะครับ และนายพลยังเป็นคนที่อาศัยอยู่ในแถวๆนั้นด้วย นายพลมักจะชอบมาอาศัยกินข้าวเย็นกับสองสามีภรรยาที่รับจ้างเฝ้าสวนคู่นี้ด้วย ในเย็นวันนั้น อากาศเริ่มหนาวเย็นลง จนผู้คนทั้งสามคนเนี่ย พากันเริ่มขยับเข้าใกล้กองไฟมากขึ้น ตอนนั้นเมื่อนางแก้วภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของนายชัยได้ทำอาหาร หรือทำคั่วไก่บ้านเสร็จแล้วนั้น นายชัยจึงยกหม้อลงจากเตาไฟ แล้วนายชัยจึงนำหม้อคั่วไก่บ้านใบนั้นนำมาเทคั่วไก่บ้านทั้งหมดลงใส่ถาดใบเล็กๆใบหนึ่ง พร้อมกับพูดกับภรรยาของตนด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ว่ามาแก้วกินข้าวได้แล้วนะ ดูสิยิ่งผอมๆอยู่ด้วย จากนั้นทุกๆคนจึงลงมือและตั้งอกตั้งใจกันกินข้าวต่อไป ตอนนั้นเมื่อเวลาได้ผ่านไปทุกๆคนก็ได้กินข้าวกันอย่างอร่อย ตอนนั้นจึงมีเสียงของนายพลที่ดังขึ้นมากลางวงข้าวอีกครั้งว่า
อร่อยวะเฮ้ยไอ้ชัย แกนี่มีฝีมือจริงๆว่ะจะทำอะไรก็อร่อยไปหมดทุกอย่างเลย
จากนั้นนายพลที่พูดอยู่นั้นก็เลยได้ลุกขึ้นแล้ว นายพลจึงเดินตามหลังนายชัยไปล้างมือที่ตุ่มน้ำที่อยู่ข้างบ้านต่อไป ต่อมาหลังจากนั้นนายพลและนายชัยจึงเดินขึ้นบ้านไปดูโทรทัศน์ต่อกับนางแก้วที่เปิดโทรทัศน์เสียงดังอยู่บนบ้านพัก ต่อจากนั้นเมื่อเวลาได้เดินผ่านไปเรื่อยๆจนเวลาประมาณเวลา 2 ทุ่มเศษนายชัยจึงชวนนายพลไปดูเบ็ดกบที่ตนวางไว้ในสระน้ำหลังสวนมะม่วงที่ตนเองเฝ้าอยู่ ต่อมาหลังจากนั้นหลังจากสิ้นสุดคำชวนของนายชัยทั้งสองเพื่อนเกลอจึงเดินไปหยิบเอาไฟฉายคาดหัวของตนที่ได้ห้อยอยู่ในเสาบ้าน และทั้งสองจึงเดินดุ่มๆไปที่สระน้ำหลังสวนต่อไป ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพักทั้งนายชัยและนายพลจึงกลับมาบ้านพักพร้อมกับกบตัวบักเอฟในมือสองตัว จากนั้นนายชัยเลยถือเอากบทั้งสองตัวไปขังไว้ในกระป๋องในห้องน้ำต่อไป จากนั้นเมื่อนายชัยได้เอากบไปขังแล้ว นายพลจึงเดินไปพูดกับนายชัยอย่างเบาๆว่า เฮ้ยไอ้ชัยแกมีของดีแกไม่ยอมบอกกันเลยนะ หลังจากนั้นส่วนนายชัยก็เลยทำหน้างงๆออกมาแล้ว นายชัยจึงตอบนายพลด้วยเสียงเบาๆเหมือนกันว่า เฮ้ยของดีอะไรวะแล้ว ส่วนนายพลก็ได้แค่ยิ้มแล้วเดินหนีออกจากตรงนั้นไป ต่อมาเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเข้านอน นายพลจึงได้ตัดสินใจไปปูที่นอนนอนที่แคร่ไม้ที่ใต้ถุนบ้าน หลังจากนั้นหลังจากที่นายพลได้ปูที่นอนเสร็จแล้ว นายพลจึงตะโกนแซวนายชัยกับนางแก้วว่า
อิจฉาคนที่มีเมียกอดจังเว้ย
แกก็รีบรีบหาเข้าสิวะ ไอ้พลมัวแต่แซวอยู่นั่นแหละ
เสียงของนายชัยตะโกนตอบบ้าง หลังจากนั้นทั้งหมดทั้งสามคนจึงพากันนอนหลับพักผ่อนต่อไป หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงเวลาเริ่มกลางดึกคืนนั้นเอง ต่อมาระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังนอนหลับฝันดีอยู่นั้น มันก็ได้มีแสงไฟจากไฟฉายคาดหัวแสงหนึ่ง ที่ได้แอบย่องไปยามดูเบ็ดของนายชัยที่สระน้ำ โดยที่ทั้งสามคนนอนหลับและหารู้ไม่ ต่อมาหลังจากนั้นจนเวลาได้ผ่านเลยไปจนถึงเวลายามเช้าตรู่ของวันต่อมา นายพลที่ได้ตื่นก่อน นายชัยนายพลจึงได้เดินไปยามดูเบ็ดก่อน เมื่อนายพลได้เดินไปถึงที่สระน้ำ นายพลจึงได้เหลียวมองไปดูบริเวณที่รอบๆสระ นายพลก็พบแต่รอยเท้าที่ไม่ใช่รอยเท้าของตน และของนายชัยเมื่อคืนนี้ ทันใดนั้น นายพลจึงกวาดสายตามองไปรอบๆอีกครั้ง ต่อมานายพลจึงเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งนอนอยู่โคนกอกล้วยนายพล จึงเดินเข้าไปดูอย่างช้าๆ นายพลจึงพบว่าร่างของผู้ชายคนนั้นได้นอนตุยแล้ว แล้วนายพลจึงวิ่งมาบอกกับนายชัยด้วยความตกใจที่มีคนมาตุยใกล้ๆบ้านพัก หลังจากนั้นที่นายชัยได้รับรู้เรื่องราวจากนายพลแล้ว ต่อมานายชัยจึงโทรไปบอกเจ้าของสวน และได้โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบร่างนั้น หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าของสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงได้มาตรวจสอบผู้ชายร่างนั้นที่สวน เมื่อเจ้าของสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปตรวจสอบร่างนั้น เจ้าของสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพบว่าผู้ชายคนนั้นได้นอนยิ้มอยู่แล้ว เหมือนเขาจะมีความสุขมาก ก่อนที่จะนอนหลับไหลตุยไป ต่อมาเมื่อเวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆจนถึงเวลาช่วงหัวค่ำของวันนั้นเองนายชัยและเพื่อนรักของเขาอย่างนายพลจึงได้ตระเตรียมปืนสั้นของตัวเองที่มีให้พร้อมจากนั้นทั้งสองเพื่อนเกลอจึงเดินไปที่ทางสระน้ำเพื่อไปตรวจดูว่ามันจะมีอะไรหรือว่าสัตว์อะไรที่กัดผู้ชายคนนั้นแล้วทำให้เขาตุยได้ หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆทั้งสองคนก็ได้เดินไปถึงที่สระน้ำตอนนั้นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งจะเข้า 3 ทุ่มอยู่แล้วทันใดนั้นทั้งสองคนจึงเห็นสาวสวยที่ใส่ชุดสีเขียวนุ่งสั้นๆยืนอยู่ข้างๆกอกล้วยที่มีผู้ชายคนนั้นนอนตุยอยู่ตอนกลางวันแต่ด้วยตอนนั้นด้วยความสวยของเธอสะกด จึงทำให้ทั้งสองคนเพื่อนเกลอเดินเข้าไปหาเธอด้วยใบหน้ามีความสุขมากแต่ตอนนั้นเป็นเพราะความโชคดีหรือยังไงก็ไม่รู้นายชัยจึงเดินไปเตะสะดุดเข้ากับท่อนไม้จึงทำให้นายชัยเนี่ยนะครับตื่นขึ้นมาหรือหลุดออกจากพะวงที่ถูกสะกดตอนนั้นเมื่อนายชัยหลุดออกมาจากมนต์สะกดแล้วนายชัยจึงรีบดึงรั้งแขนเพื่อนเอาไว้แต่เมื่อนายชัยดึงรั้งเพื่อนเอาไว้เท่าไหร่นายพลก็ยังจะเดินเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นอยู่ดีแล้วนายชัยจึงดึงนายพลให้หันหน้ามาทางตัวแล้วนายชัยจึงต่อยหน้านายพลเข้าให้เพื่อเป็นการเรียกสติของเพื่อนกลับมาเมื่อนายชัยต่อยหน้านายพลแล้วตอนนั้นนายพลจึงล้มลงนายชัยจึงรีบก้มหยิบท่อนไม้ แล้วนายชัยจึงรีบขว้างท่อนไม้ท่อนนั้นไปที่ร่างผู้หญิงร่างนั้นในทันทีเมื่อท่อนไม้ท่อนนั้นได้ถูกนายชัยปาท่อนไม้ไปโดนร่างนั้นฉับพลันร่างนั้นจึงได้เปลี่ยนไปเป็นร่างสัตว์ประหลาดร่างสัตว์อสูรกายร่างกายที่เคยขาวผ่องก็กลายเป็นสีผิวที่ขาวซีดผมที่เคยยาวสลวยก็กลายเป็นผมที่กระเซาะกระเซิงเมื่อนายพลที่ถูกนายชัยต่อยนั้นเมื่อภาพนั้นปรากฏออกมาทั้งนายชัยและนายพล จึงได้รีบระดมยิงปืนใส่ร่างผู้หญิงคนนั้นจากนั้นร่างผู้หญิงคนนั้นร่างที่ทั้งสองคนเห็นก็ได้หายไปเหลือทิ้งไว้แค่รอยของคมกระสุนของทั้งสองชายหนุ่มจากนั้นชายหนุ่มทั้งสองคน จึงได้พากันกอดคอกันกลับบ้านพักต่อไป